สายชนชัยพัสกุลขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GST ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสม OT ครับโสม OT ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่3มานะครับเพชรชลธารเริ่มจะเดินเบียดแล้วนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในปืนใหญ่มาชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับโอ้โหซ้ายกับขวาดูเบียดกันเตะซ้ายต่อยซ้ายเพชรชลธารก็มีเตะขวาต่อยขวาแล้วก็จะปล้ำในแต่ยังเกาะไม่ได้นะครับมาถึงตอนนี้ปืนใหญ่ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลยครับ
ยกนี้ของหนักมาเต็มที่แล้วครับชนอย่างเดียวอาชีพหลักหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าอยู่แล้วนะครับทางด้านเพชรชลธารครับแต่ว่าปืนใหญ่ไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยครับเพราะว่าเนี่ยตัวเองถนัดชกในเกมวงนอกมากกว่าครับซ้ายคืนโอ้โหแกเตะขาแรงเลยครับ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับรางวัลพิเศษครับจากผู้สนับสนุน แนวโน้มน่าจะได้แจกแล้วครับทั้งจากแอนตาซินนะครับแอนตาซินในห้างวินัยวิรวัชชงรวมถึงคุณจิ้นเจเจติดเข้าไป มาตอนนี้ชวนทะเลาะอย่างเดียวแล้วครับเพชรชลธารโอ้โหแต่ว่าปืนใหญ่ซ้ายโอ้เอาคืนเลยครับมาคนหนึ่งบนโอ้ยบวกหมัดแลกกันเอาดูครับมาใครโดนก่อนครับพี่ลี
ดูว่าเพชรชลธารนี่เริ่มจะจับทางได้แล้วนะครับตอนนี้เล่นเจาะล่างก่อนแล้วก็ต่อยหมัดปล้ำในตีเข่าโอ้โดนเข้าไปทำท่าสะดุ้งทำท่ามีอาการเหมือนกันปืนใหญ่มาดูวงในก็พยายามจะไล่แขนล็อกแขนนะครับไม่ยอมให้เพชรชลธารนั้นตีได้ง่ายๆเพชรชลธารไม่สนแล้วครับยังคงชนตลอดเบียดเข้าไปนี่แหละครับเจาะยางนี่จะสร้างปัญหาให้กับปืนใหญ่หรือเปล่าครับ
โอ้เตะขาแรงเลยนะครับเพชรชลธารเอ้ายัดเข่าโอ้ยแทงคืนไปครับซ้ายครับมาซ้ายน่ากลัวนะครับแต่ว่าวงในเพชรชลธารอาชีพหลักตีได้ไหมมาพยายามจะรวบพยายามจะกอดไว้แน่นๆให้ตีไม่ได้กรรมการแยกครับ
โอ้โหอ้าวมาถึงตรงนี้ครับมาเริ่มเห็นแล้วครับมาในนี่ชัดเจนเลยครับของฝ่ายแดงเพชรชลธารแต่ว่านอกซ้ายสวยๆเจ้าปืนใหญ่ เดี๋ยวดูครับมาซ้ายรอหวดอยู่วงใน
เอาละครับต้องเดินเบียดตลอดนะครับเพชรชลธารโอ้ยนี่แหละครับเจาะยางไปอีกแล้วนะครับ เพชรชลธารขยับเข้าไปปืนใหญ่ก็มีซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้แต่ถ้าช้าไม่ได้ดูนะครับโดนขาอีกแล้วบวกหมัดกันแบบนี้แลกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับใครพลาดนี่ก็ลงไปได้เหมือนกันเลยครับคู่นี้
อุ้ย เสียจังหวะไปนิดนึงเหมือนกันครับเพชรชลธารอ้าวเดินต่อซ้าย ซ้ายมาเน้นอ้าวช่วงล่างแม่พอโดนขาแล้วทำท่าไม่ดีพยายามจะบวกซ้ายนะครับหมัดไปเพชรชลธารแม่วันนี้ดุเหลือเกินอ้าวซ้ายจิ้มมาซ้ายคืนโอ้โหมันจริงๆครับหมดยก3
โลกมาแรงเหลือเกินขอบคุณมวยเด็ด789ของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
3 ยกที่ผ่านมาว่าเดือดแล้วนะครับยกนี้ฉายแววเดือดตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเพชรชลธารนี่เดินเบียดเดินชน ต่อยหมัดสาดแข้งแล้วก็จะปล้ำในโอ้โหพอหลุดพอหลวมนี่แข้งซ้ายของปืนใหญ่นั้นทำงานทันทีนะครับวงในก็คอยไล่แขนแล้วก็ตีสู้ด้วยเอาละครับเจอแบบนี้นี่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
โอ้ย นอกกับในชัดเจนเลยนะครับเพชรชลธารนี่ถนัดในครับ ส่วนปืนใหญ่ถนัดนอกซ้ายซ้ายอุ่นหมัดมาครับเพชรชลธารอ้าวควบแล้วล็อกได้ตีได้ไหมอ้าวตีได้มามันยังเอาลากมาตีเพชรชลธารมาแต่ดูเหลี่ยมจับของปืนใหญ่ครับพยายามจะรวบพยายามจะกดแขนไว้ก่อนครับ
นี่ครับโอ้โหอย่างที่เรียนไว้ครับแหมยกนี้นี่สุดมันเลยครับโอ้โหดูออกอาวุธใส่กันครับต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแต่ว่าไม่สนครับมายิ่งโดนก็ยิ่งเดินด้วยกันทั้งคู่เสียบเข้าไป
โอ้โหวงในนี่อาศัยเหลี่ยมนะครับไล่แขนแล้วก็แทงกันเจ็บๆทั้งนั้นโดนพลิกล้มลงไปนะครับปืนใหญ่จะเดินขยับเข้าหาแต่ว่าเพชรชลธารนั้นชิงเดินก่อนเอามาแล้วนะครับเริ่มจะสู้ในแล้วก็ตีได้เจ็บๆเหมือนกันปืนใหญ่โอ้โหมาถึงตอนนี้วงในนี่ดูไม่ออกจริงๆครับ
ว่าวัดดวงเลยนะครับโอ้โหถูกที่ถูกเวลาครับเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เดินเหมือนเดิมเกี่ยวได้สวนด้วยหมัดซ้ายคืนไปปืนใหญ่ ในเอาบิดมาหน้าขมำไปเลยครับเพชรชลธารครับ
มาเดินเพลินเดินเพลินครับมาเจอเหลี่ยมเข้าไป เสียบเข้าไปเพชรชลธารแล้วดูปืนใหญ่ครับ <laughs> โอ้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับตอนนี้คู่ขี้สูสีเหลือเกิน
โอ้โหเพชรชลธารเดินเข้าไปนี่ไม่ระวังนี่จะโดนแข้งซ้ายก่อนนะครับปืนใหญ่นี่คอยมีแข้งซ้ายแข้งซ้ายโอ้ซ้ายนี่มาก็ฉายเป็นชุดเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าโดนอีกแล้วนะครับปืนใหญ่ เอาละครับขยับเข้าไปเพชรชลธารโอ้โห มุดเข้าไปเอาละครับวงในนี่ดูว่าถึงตอนนี้นี่เพชรชลธารไม่ได้เปรียบแล้วนะครับปืนใหญ่นั้นแก้เกมมาดีแล้วคอยไล่แขนวงนอกก็มีสายยาวๆครับ
ติดกันงอมแงมครับแบบนี้แฟนมวยเอาหมัดจิ้มซ้ายไปอีกครับเพชรชลธารช้าไม่ได้ครับมาแกซ้ายแกออกแล้วแม่นเลยนะครับทางด้านปืนใหญ่ ตีไม่ได้กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสุดๆเลยครับในช่วงปลายยกครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับคุณออสมาดูมาพลาดได้ไงครับมวยมันวันศุกร์มาแฟนๆบอกว่าไม่พลาดอยู่แล้วทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็น ตีเข้าไปโอ้โหดูครับมาชิงล็อกก่อนเลยครับเพชรชลธารนี่มามวยเข่าแต่ว่ามาจังหวะสุดท้ายนี่ไปเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกสุดท้ายนะครับปล่อยตัวออกมานี่พุ่งเข้าหาเลยนะครับเพชรชลธารมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ออกแข้ง เบียดลุยอย่างเดียวโอ้ยจิ้มลำตัวต่อยหน้า มาแล้วครับปืนใหญ่ก็คอยดักแทงนะครับแล้วมีแข้งซ้ายนี่แหละครับคอยสกัดเอาไว้เอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดน
มาออกมาหน้ากลัวเลยครับเพชรชลธารหมัดมาเป็นชุดแม่ซ้ายอีกเอ้าคืนไปหมัดมาโอ้โหสาวมาเป็นชุดเอาบวกบวกบวกกันมาบวกกันบวกกันครับใครอยู่ใครไปครับ
โอ้โอ้โอ้โหนี่ครับมายกที่แล้วน้ำเงินแย่งอาวุธเก่งของแดงครับมาเฉือนวงในแต่ว่าตอนนี้โอ้โหดูครับมากลายเป็นมวยหมัดไปแล้วฝ่ายแดงเพชรชลธารครับพี่อาลีโอ้ย
โอ้โหแลกกันไฟแลบจริงๆนะครับพลิกไปพลิกมาตลอดเลยนะครับคู่นี้ยกสุดท้ายนี่ความเร้าใจก็ไม่ได้ลดน้อยถอยไปเลยขยับเข้าไปตั้งแต่ยกต้นยกเลยนะครับเพชรชลธารออกหมัด ได้อย่างจะไหลหมัดแล้วครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับแม่แต่ว่าเวลาเหลืออีกเกือบ2 นาทีเลยครับแม่ทั้งคู่ดูเหมือนจะมั่นใจครับ
ว่านี่ครับโปรโมเตอร์โบ๊ทโปรโมเตอร์ดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ มายิ่งทำให้สโลแกนที่บอกว่าเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกนี่มายิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นครับ โอ้โหดูครับตอนนี้มาราคาที่มันพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาครับ ดูครับโอ้โหมวยมันวันศุกร์ของเรานี่เพียงแค่ คู่ที่2เองนะครับอาจารย์ธงชัยบอกว่าอีกนิดหนึ่งไอ้น้องมาเพราะว่า3ท่านด้านล่างตอนนี้มายังดูไม่ค่อยออกเลยครับ
ต่างฝ่ายต่างออกมาเต้นด้วยความมั่นใจด้วยกันนะครับดูแล้วครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับต้องมีคนคิดผิดคนหนึ่งนะครับแต่ว่าจะอยู่ที่ฝั่งไหนผู้สนับสนุนนะครับของทั้งสองฝั่งนั้นโอ้โห ดูว่ามั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
ผู้ชนะคู่นี้ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าจะได้รับเงินพิเศษจากผู้สนับสนุนแล้วก็พี่น้องแฟนมวยพอสมควรครับ สุดๆเลยครับโอ้โหไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนครับนี่แหละครับคุณภาพการจัดของทีมงานเพชรยินดีครับ นำทีมโดยเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทเสี่ยตังพี่นัทเพชรยินดีพี่ล้านกำนันครูออสบัวใหญ่พี่อึ่งอุบลนี่ ต้องบอกว่าเน้นๆเลยนะครับ เหลืออีก30วิครับ รอลุ้นนะครับว่าชัยชนะจะตกไปอยู่ที่ไหนครับเพชรชลธารหรือปืนใหญ่ครับ
นี่ครับ มั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ แดงกระบี่ น้ำเงินหนองบัวลำพูครับ โอ้โหถือว่าวันนี้ครับชกแล้วเรียกเสียงปรบมือเสียงเชียร์จากพี่ๆแฟนหมัดมวยนี่อึกกระทึกคึกโครมเลยครับ <laughs> โอ้โหหมดยกสุดท้ายแล้วครับอีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวรู้แล้วครับ ดูครับยอดเยี่ยมครับ ทั้งไฟแดงครับเจ้าเพชรชลธารกออดิศักดิ์น้ำเงินก็ปืนใหญ่พอหลักบุญครับ โอ้โหนี่ครับกรรมการธงชัยครับเดินไปรับไปให้คะแนนอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับ ใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายแล้วครับ มาหันไปทางไหนครับ โอ้โห มุมแดงครับมุมแดงเพชรชลธารกออดิศักดิ์ครับแหมพลิกอีกแล้วครับวันนี้ชนะ